เฮ้ยม่คือคือากาบสบายดีพี่น้องคือขึ้นเดี๋นี้เอาผมแป๊บอันนี้ของโฟกัสกราบสบายดีพี่น้องสบายดีส,ยดสีก๊าลังสีไปใช่ด,ดีใจบ่หนม,มือแล้วธนบีเนี่ยหนมือแล้วหนมือแล้วดีใจเห็นอะไรฝรั่าไปซื้อหายไปซื้อหาย โบหูน่โบหูแล้วบบซื้อ撒<น>ะบได้ไปแล้วเซเว่นนะมินี่หมางนะบบไปแล้ว<น>บบไปคือเันนึกเห้นมันเด็กเลยมืออื่นยังไปบบไปบโบไปซื้อสกเกต็ตบอร์ดอยากได้สกเก,ตกส็ตบอร์ดจนสไตล์พี่น้องเอ้ยเผาเมยจ์จนดฮอดคัมมือนี่นะอยู่ฮะสบายดีพี่น้องอีกแถวหน,นึ่งเด้อเปิดโซนผมหับซับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ยซิวซสม,มันเม็ดเอียงวะซสม็ดในมะขามพี่น้องเอ้ยซิวขึ้นอีกแล้ววูสมัยพี่น้องปูเฮ้ยจเจ้าเลียงคุณหนาคุณนะ่าเคยซิวจ้ะนะโอ้ยคาม่อพี่น้องเอ้ย<ป>เปิดเปิดทรงหับซาบซิมมี่รอว่าซิมมี่สมัยปะลุงนะัส,สดีปะลุง ไพซีนอนน้ำเอื้อยเมื่อนี้ฮะเอ้ยนั่นน่อซึมหนีไปบฮะหน่งอซึนีไปบอฮะแแล้วจ้านี่นบอคือาทรงผมคือบคืออบคเอาลงซะเือนี่คือ่ะขอยานหับสับไลฟ์โหดเลอคือผม้ยี่นองทรงผมหับสับ มาสมกันบ่พี่น้องโอ้ยบ่ต้องบ่ต้องมาเปรียบเทียบข่อยดอกเจ้าบ่มาสมข่อยดอกแม่นแล้เจ้าสมัสบเพิ่นบ่่อยลสิดาข่อยซะเนาะ่ข่อยว่าสมกัเจ้าพ่นไปแม่ดกเพี่น้องเนาะนยังสมัสบกยังว่าเนาะพี่น สีพ้าน้องแบงไปซื้อสกูตเตอร์เลยพี่น้องเลยภัยดีใจน้องสิไปซื้อเพื่อนดีใจโอ้ยอย่านั่งหัวพ่อลุกลงมาลุมพี่โอี่ตหน่้ตไหนวดถายเจ้านัมีลูกอ้โหวอะตหนอวมีลูกน้องแบงมาน้องแบงง่ายน้องแบงยังได้ลูกน้องแบง ตอนเจ้าเด้แหะอุ่นอุนท้องใหญ่ๆสิไม่ลู้นะโมเมนต์ภอษาอูเขาบอกมีคนเตดอยู่ในอเอาเอาลงเลยทรงผมหับซับนะโมยากหับซับเลยอ๋อความเราอืม ร้อมรอมาแรงเห็นได้คือเก่าแล้วผมหมูมีเเอ้ยเอาลงนะดีเลยแหละอย่างเดิมนั่นแหละเหมาะกับเธอที่สุดละใครชบไปโรงเรียนแต่หกโมงเศร้ามืออื่นเมือเเ้านี้ฉันมีหายพี่น้องเอ้ยอยากไปโรงเรียนแต่หกโมงเสา้คิดถอยโรงเรี่ยวไง ใชมีได้หมากลอยไอ้แป้งได้หมกากซศราหรือเป่ได้เลยมักซาวเห็ดอยียออองนนนยางน,นเ,เดี๋ยวนี้หูอเลยว่าหักเมียแห้งนะสบายดีพี่น้องอีกเท่านึงได้พี่น้องเป็นสีอ้วนๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เสือใหญ่พี่นอ้อง จะเลี้ยงแต่ว่ามือถือกับบาเงินไปได้เป็นยังคือมือถือเงินร้ายปานนั่น<ช>เป็นยังจะเยียบมันเสียขาดไนะโอ้โหงานเลยไปไปไปแล้วก็พากันไปที่ไหนจะเอาไปวะฮ<า>ะไปที่ปลาลุงไปเลยพี่น้องเอ้ที่ปลาลูกในถุกเซนไรทีปลาลุง คุณกระตกพี่น้องเอ้ยก็ยังอยากไปมันตกกระเซ็นแค่ไ,นไหนร่างยิ่งอยู่แล้วคุณกระโต๊กพี่น้องเอ้ยหอนละสเก็ตบอร์ดก็เห็นแต่บอลเดียวนี่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยไปลงลูกลงฝนตกะอะลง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  เฮ้ยเฮเฮ็ดแต่ตี้บ่ซื้อหัเด้อตี้ว่ามาเบิ่งจิซื้อบ่ได้ซื้อให้เข้าใจบ่สิแ้งน้องแบงพี่น้องเอ้ยว่าบ่ได้ซื้อให้เพิ่นสิเฮ็ดได้เนาะมาเบิ่งนํากันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพบกันเร็วสบดีปาลุาดีปาไม่อมือนี่ยสเก็ตบอดว่้ซื้อ่ได้ซื้อจะได้อายกไม่รนี่มีมาอดเอาแล้ลเนาะอดเอาเฮ้ยมีแต่เรื่องเอาของขนมขนมลูก จะเลือกเอากระหนอกคนนี่แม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 ่น้ำไม่น้ำลูกเออสิเก็บป่าฮะยังมีหื้อป่ะตัวนี้หน่อยหน่อยเหรอเจาแคกมาเอายังบุกไปมากแค่ไหนจ้าวได้ลูกโมเดลซื้อลูกคะอือเอาอันนั้นเอาขนมขนอมาเอากรนมอ เขียนแลวพี่หนุ่มแต่จริงก็ือดเก็บบอลมาลยโอเไม่เลื่องด้วยพอหลิงขับแกองหมืออได้นี่ไู้ได้ไบ้านมงด้ลองดูมันได้ยู่้าเจ้าช้ให้ลองซื้อเพื่อดีใจได้ยูก่อนมัได้มันซ่ามันน่อย Anh này gần như mùi bóng. How anh này mùi bóng? Nói bóng, bóng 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 ao là bóng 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 đấy bóng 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 ตาทิ first, ้งใจดีได้เออผัวบอกไปซื mm. okay. box, mm ้ออยู <laughs> <laughs> ่อ um. ันหนึ่ปลายนะเออคันอันคันอ่อนนี่น่บได้ออไม่อยากได้แม่โอ้ไปซื้อคันซื้อคันเอ้ยมันถืออันอะไรนะ สามสิบพันอไยากเมือนันเิซึ่งหาือสามพันอยู่เอาก็อยากได้ไปสตลาดก็ไม่เนี้เอาไยากได้แบี้หรแบบนี้กับีแบบแบบกระเป๋าเลยไม่กระเป๋าเลยเดี๋ยวไปพาไปสิเออเออไปกันเลยเออสี่สิไปรอหายตัวได้ไปกันส

เวลาเขาก็ไป้ันอะก็ไปอเอาออามหมืนใแ่งเงี้เอาอไปอีไปนะใครเคยมันเกืองก่อเก็บเลืองเป็นก่อนยังไปชองสาอหมื่นเหมือนนั่งเยเนาะเก็บเกลืองเป็นอเจ้าอยู่อ่ะเนี่ยหลดแล้วโย่ไปไปหาซื้อมากินไป Bà ta sao là sáng thế anh hát cỡ. Hoặc ông là. Hoặc ông là. Hoặc ông là. Hoặc là. Hoặc ông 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 là. มันนิอานะี่ค้นี่เ้้องสิเกียวอริ้นคอบปยพันสี่ว่างไงอ่ะบีนนกอนกินน้ำก่อนกินดิสิเอากินมันหลายเลยบุ๊กกินต้องด้วยกันแหละขอบกินนะหลายเดือนนอืม

จจะอา,อ,า,าอ,ยอย่น้นนะลูกเอยเเอาน้ามีเปล่ามาิอมเออเอานี่เหล่าได้ไอนี่นะน้นจะ,จะเานี้ปะลูกจะอยากว่น,น้าส,สนตะไคือวันเสืนะโเมมันเป็น่ไ่นำปี่างเ้เออมันเป็นนามจะกินบจะพกเอากมันมีมตมีตมนะนลูกโอเคใช่มีเอาเอาีอออก็ได้โอสิปัน ก้เป็นลไออกินแล้วอิ่มท้องน้ำตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้กินบนน้ำน้ำน้ำสมุนรอ่าเอาน้ำวุ้นหรอวะลูกน้ำวุ่นเนาะอือเดี๋ยวมือนสิเนี่ยอ้ามันกินหมได้มันใหญ่พ่อนี่มันกินบ่ได้เราอะไกินได้ลูกตัวนี้กินได้โอเ้ตัวนี้กินบ่ได้ลูกฮะ ตัวนี้ได้กินได้เยอ่นี่ไม่ได้นี่เด็กกินได้เยบ่ไม่ได้น้ตัวนั่งกับ่ได้ต้นนี้ได้เยอะไม่ได้อีร้อยนะขนมกระถ or กินมาข้านี่นะกได้ตัวนี้กินได้เยอะเลยนี่ตัวนี้กินได้เยอะนี่บ่แพงโอ้โหโอ้โหไม่ไ้ได้นี่เด็ตัวนี้กินได้เยอะไม่ได้ไม่ได้นี่เด็ตัวนี้กินได้เยอะ กินได้ยอ่นี่วาแป้มันทาโอ้แห่นมันทาอืมกินได้กินได้เยอะใกินได้ตัวน่ะกินได้กินได้เยอะโนอันนี้กินไม่ได้ ตน <ns> <aust en ian> ี่กินได้ย่นี่ตันนี่กินได้ต้นนี่กินได้ยุได้ตนี่น่กินไ่ได้เออจีบกินได้เออจะบกินได้ แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็คือสีสมมารประกวดนำพี่น้องเนาะพ่อกันหน่อยคิดหนาแล้วพี่น้องเด้อสวัสดีพี่น้องสวัสดีปะลูง ติ anyway, <the <the so, ๊งกระกอสบายดีแมมีเนี <the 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 um <the ่ยบอกดูบอกปาลุงดูปารุ <the <the ่งติตามแม่ห้งกระอกไก่เด้อขอบใจได้เยเด้อปาลุงสซลขอบใจได้ยเด้อที่ติดตามยู่ดีมีแห้งเลยปาลุงสชลไหมยูดีแห้งเลยปารุงโอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีขอหนาหมอื